มา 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 โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับได้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิวฮีโร่ใหม่อย่าง Dextra นะครับเป็นฮีโร่ประเภท fighter นะฮะไปก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ skill ของ Dextra ก่อนนะฮะก็มาเริ่มมาที่ตัวของ passive ของตัว Dextra นะครับ passive Dextra เนี่ยคือการโจมตีหรือ skill นะครับ แต่ละฮิตใส่ฮีโร่อีกฝั่งนะครับก็จะได้รับ stack ในการขโมยพลังโจมตีมานะครับอย่างนี้ตีธรรมดาก็ได้มา1 stack นะครับอะไรอย่างนี้ skill ก็ได้1 stack นะครับ แต่ถ้าสมมติตีธรรมดาด้วยท่า2อย่างเงี้ยมันก็ได้2 stack เพราะว่ามันมีแถมโบนัส damage มาให้ด้วยนะครับมันก็เลยนับว่าเป็น2 stack อย่างท่า1นี้นะครับ เวลามันมีใบมีดไหลลงมา2จังหวะก็ได้2 stack แล้วก็กดตีซ้ำก็ได้3อะไรประมาณนี้นะเพราะงั้น mechanic ที่สำคัญของตัว Dextra เนี่ยจะอยู่กับการขโมยพลังโจมตีเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวของ passive นะครับมาดูที่ท่าหนึ่งบ้างท่าหนึ่งเนี่ยคือการกดเราจะเร่งเครื่องนะเรียกว่าเร่งเครื่องก็ได้นะครับสมมุติว่ามีอีกฝั่งไงอยู่ในวงแดงๆเนี่ยมันก็จะมีใบเลื่อยลงมานะครับประมาณนี้ตอนเราปล่อย skill นะครับซึ่งนะครับพอเราปล่อย skill เนี่ยวิ่งชนก็มี damage นะครับ วิ่งชนก็มี damage ประมาณนี้แล้วพอกระโดดทุบก็เป็น slow นะครับ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าหนึ่งเนาะและตัวท่าหนึ่งของเราเนี่ยเราจะเมื่อเราปล่อยเนี่ยเราจะเข้าสู่โหมดพร้อมตีกระโดดทุบตลอดเวลานะครับ3วิเนาะแล้วเราจะวิ่งเร็วกัน CC ด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับเนี่ยไอช่วงที่เราปล่อยนิ้วมันเนี่ยตัวมันจะแดงๆหน่อยๆนะครับแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้ถ้าจะดูว่าตอนไหนอยู่ในโหมดกัน slow อยู่เนี่ยให้ดูว่าตอนไหนเนี่ยใบเลื่อยมันใหญ่เห็นไหมใบเลื่อยมันจะใหญ่ๆนะครับเพราะงั้นมันก็จะกระโดดฟันได้ในช่วงเวลา3วินี้นะครับอันนี้คือท่าหนึ่งก็มี2จุดที่ต้องจำนะคือข้อแรกครับตอนใช้เนี่ยมันก็จะกัน slow ครับแล้วก็ตอนปล่อยก็ยังกัน slow ครับในช่วงที่ยังไม่กดตีธรรมดาเนาะประมาณนี้สำหรับท่าหนึ่งแล้วก็เรื่องของใบมีดที่ลงมานะครับ โอเคครับสำหรับท่า2นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับจ่ายเลือด 5% ขณะที่มีอยู่นะครับก็คือยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งจ่ายเลือดน้อยนะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งจ่ายเลือดเยอะเสียเลือดเยอะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้โดนฮีโร่ก็ได้รับค่าฟื้นฟูเลือด 5% ที่เสียไปนะครับคล้ายๆของตัวซินิเทียนะครับแต่ดอยมองว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันต้องใช้โดนฮีโร่แล้ววงมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแบบวงนิดเดียวนะครับแล้วหลังจากกดใช้งานปุ๊บเราจะตีไปประเภทกวาดนะครับแบบตีกวาดเนาะอย่างนี้ ก็ตีวงใหญ่มากขึ้นกระจายกว้างมากขึ้นก็เก็บ stack ง่ายมากขึ้นนะครับแค่นี้นะครับตัวมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะเท่าไหร่นะสัปท่า2นะประมาณนี้ ตัวนี้นะครับจะมีความสำคัญที่ ulti มากนะ ulti ของ Dextra เนี่ยก็จะ คล้ายๆกับอาบาดอน ใน .a ใครเคยเล่น .a 1นะครับก็พูดง่ายๆคือกด ulti ปุ๊บเราจะไม่เข้าสู่โหมดอมตะแต่เราจะเข้าสู่โหมด นำ damage ที่เสียโดนมาเนี่ยกลายเป็นรีเลือดแทนเลยนะครับก็คือยิ่งกว่าอมตะนะครับก็คือรีเลือดนะครับทุกอย่างที่เขาทำใส่เราก็จะรีเลือดแทนก็จะไม่อมตะนะครับประมาณนี้เวลาเราโดนป้อมตีป่ะโดนรัวๆตุ๊บอะไรก็จะรีเลือดแทนนะครับ ในช่วงเวลา3วินี้เราก็จะเป็นอยู่ในเรียกว่าโหมดอมตะเวอร์ชั่นรีเลือดแทนด้วยนะครับเพราะงั้นก็จะเป็นท่าที่ค่อนข้างโกงมากนะครับใน teamfight นะครับแบบวิ่งได้เข้าสู่แผงหลังอีกฝั่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถทำให้เราตายได้ในช่วงเวลา3วินี้นะก็คือจะฆ่าไม่ได้เลยต่อให้โดนตัดเลือดเราก็แค่ฟื้นฟูเลือดน้อยขึ้นแต่เราก็จะไม่ตายอยู่ดีนะครับอันนี้คือความสามารถของตัวของ skill ulti ของ Dextra นะครับประมาณนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะตัวนี้มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากดอยไปลอง test มาแล้วกับพวกไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ อย่างพวก Talon อย่างนี้ก็ไม่ได้ทำให้ stack มันติดไวขึ้นเนาะหรืออะไรหรือฟอสเคหรือโอมิอานะเพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีลูกเล่นกับไอเทมอะไรเท่าที่ดอยนึกออกนะครับประมาณนี้ไปครับไปดูในการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ ไปเริ่มมาก็รองเท้ามาเลยนะฮะ ในเลนน่าจะเจอเป็นเวเลสไม่ก็ซูเปอร์แมนเนาะ ดูอะใครมีของ roam น่าจะเป็นเวเลสมีของ roam นะฮะ เอาท่าหนึ่งมาก่อนแล้วกันอย่างน้อยวิ่งหนีได้ท่าหนึ่ง <laughs>
We've traveled for so long. When will it end?
โอ้ damage พอรับได้นะ อันนี้เราใส่เป็น rune ห้อยคีมาหน่อยนะครับแต่มันก็คือ rune golden เนาะ ไหนลองไปเดินกันบ้างโอ้ map ใหม่สวยอยู่นะ เดี๋ยวเขาพลาดเสียงเขาพลาด อุ้ยถ้าเมื่อกี้เพื่อนงัดโดนน่าจะลงหลุม บอกเลยว่ามีให้หวาดเสียวกันบ้าง ท่าหนึ่งมันก็พอใช้ได้นะเนี่ยถ้าชาร์จแล้วชนเนี่ยนะมันก็จะวิ่งเร็วต่อนะเห็นไหมมันจะมีตัวแดงๆไอ้ตัวแดงๆเนี่ยคือวิ่งเร็วอยู่นะฮะ หนึ่งนะ เหมือนจาก timing แล้วเหมือนป่าเขาน่าจะใกล้ฟาร์มเสร็จแล้วป่ะถ้าดอยฟังดูไม่ผิด อัพท่าหนึ่งนำเนาะตัวนี้ นะไม่มั่นใจเรื่องป่าอีกฝั่งนะ ครับ
From now on, your life is my life.
เราก็ไม่ได้เช็ค หน้าอยู่หน้าอยู่นะ เห็นไหมมีเสียงป๊อปแปะป๊อปแปะอยู่ <laughs> ไอ้หูอันติกันอย่างนี้เลยฮัลโหลทำไมต้องทำกันขนาดนี้ โอ้โห เอ้ยแรงเกินฮัลโหล อะไรวะน้า เมื่อกี้เรายิงเราแป๊บเดียวงั้นน่ะ เป็น 2,000 เลยเราบางอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ไม่เคยเจอวิป ปรับใหม่ เราโหเราก็ห้าวแบบว่านี่ก็เป็นทาร่าล่วงอย่างไว <laughs> นี่ก็ต่อให้ก่อนนะครับ ไม่ต้องต่อให้ก็ได้จริงๆอ่ะต่อให้เยอะไปละ อย่ามี ulti ดอยว่าน่าจะพอเถียงอะไรได้มากขึ้นนะเมื่อกี้มันไม่มี ulti ไงเราเล่นแบบเสี่ยงๆ ติไม่โดนฮะ
An ally has been defeated.
เอาละโอ้โหสกอร์ 1-5 ตอนนี้จะรอดไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
กดไลค์ได้ด้วย
Ultimate. Shut down. An ally has been defeated.
สึกใช้ ulti ไปก็ไม่น่าชนะเวเลสนะเวเลสมันจ่าย damage แบบเป็นจังหวะ
Who needs
มา อะไรวะเนี่ย งงไปหมด แต่รู้ว่าเมื่อกี้น่าจะขโมยพลังโจมตีมาเยอะมากๆแล้วเพราะว่า โดน2ตัวรุม <laughs> นัวแบบไม่รู้เรื่องนะเมื่อกี้ลืมไปว่าท่าหนึ่งมันต้องกดชาร์จแต่เวลาจะแบบวิ่งไล่อะไรเงี้ย
From now on, your life is my life.
ช่วงต้นเกมเราน่าจะไม่ค่อยมีพิษสงมากนะต้องรอได้พวกไอเทมนะดอยว่าแบบพอได้ทารอนแล้วน่าจะเล่นง่ายขึ้นพอมีดูดเลือดอะไรอย่างงี้ จริงๆท่า2ตัวนี้มันไม่ค่อยเหมือนของตัวซิลิเทียเท่าไหร่นะในความคิดดอยของซิลิเทียมันแบบมันเก็บกับ creep ได้ไงแต่ตัวนี้มันต้องรีกับคนเนาะไอ้ท่า2เนี่ย มันก็จะไปเก่งใน fight ใหญ่ๆนะครับ แต่ดูแล้วตัวเราจะชนะทางพวกตัวสาย slow เนาะเพราะว่ามันแบบ slow ไปก็เท่านั้นนะครับ
What's a home? I never had one.
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
An ally has been defeated.
อ่านไหมลูก อ้าว <laughs> กลับมาอย่างนี้ก็ตายสิ วิ่งกลับเลนกัน ลากเลื่อยครับลากเลื่อยไปเฮ้ยเกมเรากลับมาทรงดีแล้ว มาทารอนมาแล้ว นี่แหละสู้ง่ายขึ้นนะแต่ว่า
Traveled for so long. When will it end?
โอ้โหมันมีญาติเยอะจังอะ ถอยกันถอยกันถอยเจนเจนเจน แต่ตัวมันก็โดนลุมได้นะจริงๆอะแต่ว่าต้อง อ๋อมันไม่ได้โดนลุมเยอะขนาดนั้นเอาโดนลุมเฉยๆ <laughs> สามตัวไม่เรียกว่าลุมสามตัวเรียกว่ากระทืบ ลอง damage สิเนี่ยเรามุ่งแป๊บเดียวเก็บครบ8 stack กันนะไวอยู่นะตอนแรกดอยคิดว่ามันจะเก็บ stack ช้ากว่านี้สิ อันนี้คือเก็บไวมากเลยนะแป๊บเดียว8 stack แล้ว8 stack นี่ก็ได้พลังโจมตี 16% ของไอตัวนั้นมาเลยนะ ยิ่งตัวไหนเราแบบพลังโจมตีเยอะๆนี่โดนเราไปทีนี่เราแบบ
What's a home?
ตีแรงสุดๆไปเลย นะ
I never had one.
นะ ไปดูล่างก่อนไหม
Who needs friends to have?
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรดเล่นงี้ เอาไป1ไลค์ <laughs> เดี๋ยวนี้มีกดไลค์ให้ด้วย สวยงาม วิ่งลากเลื่อยอะ วลีใหม่วันนี้วิ่งลากเลื่อย ครับตีครับตีครับ
What's a home?
เป็นวิปป่าเนาะ
I never had one.
เรียบร้อย น่าจะเริ่มได้เปรียบแล้วแต่เขา2 carry นะดอยว่าน่าจะต้องรีบหน่อย อย่าหยาบ โอ้โห เพื่อนเอาไป9ตัวแล้วโหดจัด เดี๋ยวไล่ยิงยับเราเป็นสายตีป้อมไปแล้วกันนะ
What's a home? I never had one.
เดี๋ยวป้อมกลางกันไม่มีอะไรทำแล้วช่วงต้นเกม <laughs> นึกเลยไม่ออกกดอันติเถียงไปเลย โอ้สแต็กเด้งไวอยู่นะ
Who needs friends to have fun?
ตัวมันตีเร็วมากเลยนี่แค่ตีแค่ 90% เองนะ รู้สึกว่ามันตีไวมากเลย แบบท่วงท่าอะไรอย่างงี้ เฮ้ยโดดมาอย่างงี้ เจ๊งสิครับ เรียบร้อย เรียบร้อยลากเลือด
What's a home? I never had one.
Legendary! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
From now on, your life is my life.
Legendary!
Protect all that is dear to me! Vile demon blood!
วันนี้ก็รออันติไปก่อนนะฮะ
An ally has been defeated. Legendary!
โดนไล่แล้ว
Traveled for so long.
เฮ้ยโหเพื่อนโอ้โห
Team has destroyed a tower. Ultimate!
นี่นะ
Shut down!
เร่งเครื่องอ่ะเร่งเครื่อง เรียบร้อย มาได้ตัว40เองเหรอจบละ เฮ้ยโอ้โหตรงไม่ค่อยดีเลย โอ้โหโอ้โห
Legendary!
เหี้ย ซาต้ามันจะบินไหมเนี่ย10 วิ10 วิ10 วิ Doyser 10 วิวิ่งไปวิ่งไป ลากลากไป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  โอเคโอเคยังรอดอยู่
Enemy has been defeated.
ยังไงเฮ้ยจ้าจ้า
Protect all that is dear to me.
วิ่งหนีเราแล้วอะฮัลโหลอย่าวิ่งหนีสิ อยู่นิ่งๆซูแมนโอ้โหไม่สู้อ่ะซูแมน นายไม่ใจเลย เมื่อกี้นึกว่าจะได้แบบโชว์อันติรีเลือดอะไรเงี้ย ซูแมนบอกไม่ตีโอ้ยไม่ตีไม่ตี โอ้เดี๋ยวนะนี่ออกของแท้งชิ้นของแท้งแบบ2 ชิ้นก็เลือดเป็นหมื่นแล้วเหรอ เบสเลือดเหมือนจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
The great dragon has been summoned.
Just say the word and I'll be
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย ยังไงดี วิ่งขึ้นไปเลยโถมขึ้นไปเลย เร่งเครื่องเร่งเครื่องชอบเร่งเครื่อง เร่งเครื่องชอบเร่งเครื่องชอบเร่งเครื่อง <laughs> ตัวมันปั่นอยู่นะตอนวิ่งไล่ไดป้อมเนี่ย
Your team has destroyed a
แบบปั่นเลยอะไดเข้าไปแบบ ไม่มีใครหยุดมันได้จริงๆอะ
Team has destroyed a tower. Onslaught.
เรียบร้อย
Defeated. Triple kill. Victory.
งงๆนะครับ ถ้าที่ลองเล่นมามีจุดเด่นมากนะครับเทียนติจุดเด่นแข็งมากนะ ประมาณนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Dextra ในวันนี้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ น่าสนใจมากใน skill ต่างๆนะแต่ว่าหลังจากที่ดอยได้ลองเล่นมาในประมาณ 2-3 ตาแล้วเนี่ยดอยยังรู้สึกว่าตัวมันยังไม่ค่อยสุดนะครับในด้านของการไล่ฆ่านะครับหรือการแท้งอะไรอย่างนี้เนาะคือให้เปรียบเทียบกับซินิเทียที่ดอยเคยเล่นมาในตัวเก่าเนี่ยซินิเทียมันมีความสามารถในการดูดเลือดที่ค่อนข้างเวอร์วังอลังการมากกว่านะคือ Dextra เนี่ยถ้าเกิดไม่นับ ulti มันเนี่ยท่า2มันดูดเลือดยากมากนะครับมันคือวงมันแคบนะครับแล้วก็แบบมันไม่ได้มีท่าดูดเลือดท่าอื่นเลยนะนอกจากท่า ulti ซึ่งมันดอยเลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันเอาชีวิตรอดค่อนข้างยากนะครับถึงแม้ว่าจะแบบ มี ulti ที่แบบโกงมากแต่คือตอนมันไม่มี ulti คือมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในความรู้สึกดอยนะคือแบบค่อนข้างแบบลำบากเนาะ จุดเด่นของตัวของ Dextra ตอนนี้มันยังเป็นการ ขโมยพลังโจมตีนะเพราะงั้นดอยมองว่าตัวมันเนี่ยจะเก่งมากๆนะครับในการต่อสู้กับตัวที่มีพลังโจมตีเยอะนะครับอย่างเช่นพวก Assassin Carry นะครับแล้วก็เท่าที่ดอยลองเล่นมาเนี่ยตัวมันมีความสามารถพิเศษในการ dive แบบน่าเกลียดก็คือการใช้ ulti แล้วก็วิ่งเข้าไปเลยนะครับเพราะงั้นไม่มีตัวอะไรหยุดมันได้นะครับแล้วก็ไม่โดน slow ต้องโดน stun อย่างเดียวเพราะงั้นดอยมองว่ามันเก่งมากกับการสู้กับ carry ขาตายนะครับ carry ขาตายตัวไหนที่แบบตีแรงๆเป็นแบบป้อมปืนอะไรเงี้ย Dextra น่าจะได้ไม่ยากนะเพราะมันแบบมันอึดมากแบบตัวอะไรก็ยิงไม่เข้านะเพราะจังหวะนั้นมันเลือดเด้งแทนนะเพราะงั้นดอยเลยมองว่าตัวมันเนี่ยจะ เป็นตัวเฉพาะทางมากกว่านะดอยมองว่ามันยังไม่น่าใช่ตัว meta ในตอนนี้เท่าที่ดอยลองเล่นมาดอยยังรู้สึกว่ามันยังมีจุดเด่นน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ จุดเด่นของมันไปอยู่ที่ ulti ซะเยอะนะทำให้ความสามารถในการเล่นโดยแบบไม่มี ulti เนี่ยมันค่อนข้างยากและ ulti ของตัว Dextra เนี่ยค่อนข้าง cooldown นานมากนะ cooldown ถึง 50 วิเลยกว่าจะ ได้ใช้งานอีกรอบนึงคือนานมากนะดอยมองว่ามันยังมีอ่อนค่อนข้างเยอะเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับตัวนี้ดอยอาจจะให้ rank ไว้ไม่เกิน B ถึง A นะครับไม่เกินนี้นะครับอันนี้เท่าที่ดอยลองเล่นมาในช่วงวันแรกนะดอยรู้สึกว่ามันยังแบบไม่ได้มีลูกเล่นแล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มจะแบบเวอร์วังอลังการมากนะครับเท่าที่ดอยเล่นมาไม่เหมือนตัวอื่นๆที่ดอยเคยเล่นที่แบบมันรู้สึกว่ามันมี mechanic ที่ทำยากๆแล้วอาจจะเก่งก็ได้เลยแต่ตอนนี้เท่าที่ดอยลองเล่นมาตัวนี้มันแบบลูกเล่นยังไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณนี้ที่ดอยมองว่าน่าสนใจสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของ passive เนี่ยที่ดูแบบจะมีอะไรให้เล่นอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าซับ skill 1 skill 2แล้วก็ skill 3เนี่ยไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมี ulti เนี่ยที่น่าสนใจสุดแล้วเท่าที่ดอยลองเล่นมาเนี่ยท่าเนี่ยดีสุดแล้วนอกนั้นท่าอื่นเนี่ยดอยมองว่ายังเฉยๆมากครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นหรือให้อยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ patch ใหม่ในซีซั่น16 ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน